สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือเด็กนะครับมือเด็ก ดูมือผู้ใหญ่มาเยอะแล้ว วันนี้มาดูมือเด็กว่าจะวางอนาคตไปแบบไหน จะชอบไปยังไงนะครับ อายุอานามตามท้องเรื่องก็ยังไม่เยอะมากมายนะประมาณว่าอายุ15ย่าง16 15ยกยก16ย่อนย่อนนี่แหละนะครับ ดูจากลักษณะมือก็ถือว่ามือที่มีความสมบูรณ์นะครับ คือมีความเต็มดีอยู่เพียงแต่ว่าไม่เห็นทุกนิ้วนะ มีมือขวาข้างเดียวมาให้ดูมือซ้ายมันไม่ชัด มือซ้ายถ่ายมาไม่ชัดเลยไม่เอามาให้ดูนะ ดูแนวเส้นชีวิตนะดูแนวของเส้นชีวิต ก็ ไม่มีเส้นตัดเพียงแต่ว่าอาจจะมีเส้นจรเยอะหน่อย ข้างเส้นชีวิตมีเส้นจรเยอะอยู่ วาสนาจรลอยๆขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ ทำอะไรแล้วมีความตั้งใจที่ มีความตั้งใจดีมีความมุ่งมั่นดีนะครับ แต่มีเส้นอุปสรรคก็มีอยู่ในช่วงนี้เลยนะอยู่ในช่วงของเนินอังคาร นะอยู่ในช่วงเนินอังคารสูงมันจะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ความเครียด ที่เกิดจากการงาน เรื่องในครอบครัว อาจจะอยู่ประมาณแนวนี้นะครับ แต่สิ่งที่ชัดอีกอย่างหนึ่งนี่มีเส้นคุ้มกันที่สวยอยู่ ชีวิตได้การคุ้มครองการคุ้มกันช่วยเหลือไม่ขาดด้วยนะ ดูเส้นแล้วเส้นไม่ขาดแสดงว่า จะเป็นเด็กที่พ่อแม่พึ่งพาอาศัยได้นะครับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีอยู่ ในระดับหนึ่ง เส้นวาสนาคือเส้นสีฟ้านะครับแทนด้วยเส้นสีฟ้ากับเส้นสีน้ำเงินในช่วงนี้ ข้างล่างนี้ มันจะมีอยู่1เส้น2เส้น3เส้นนะครับ แนวของเส้นวาสนากับเส้นชีวิตดูมีลักษณะ ตีคู่กันขนานกันเลยมองดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆก็ให้ความรุ่งเรืองก้าวหน้าลักษณะแบบนี้ความรุ่งเรืองที่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆก็คือเนี่ยเพราะมันจะมีอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างนอก จากเนินจันทร์ออกไปจากเส้นพุธ เส้นพุธหรือเส้นจากเนิน ร้อนใจเนินโรคนี่แหละนะครับออกไปด้วยเหมือนกัน นั่นก็เท่ากับว่าเมื่อเรียนจบมาแล้ว ก็จะหางานทำโดยทันทีเมื่อทำไปได้สักระยะก็อยากจะเปลี่ยนงานอีก เมื่อมีเส้นสีเขียวที่เป็นเส้นเนินจากเนินโรคด้วยนะครับเข้ามาสัมพันธ์ถึงเส้นวาสนา การงานการดำเนินชีวิตมันย่อมจะนำมาซึ่งความร้อนรนร้อนใจให้กับเจ้าตัวด้วยเช่นกัน และดูแนวอนาคตคนนี้เด็กคนนี้น่าจะชอบไปทางลักษณะการเรียนสายภาษาด้วย ถ้าไปสายภาษาได้จะดีนะครับ เพราะเส้นตัวสีเขียวที่มันบุกไปหาเนินจันทร์เนี่ย งานมันจะสัมพันธ์ถึงเป็นเรื่องของ งานกับต่างประเทศได้ หรือบริษัทต่างชาตินะครับ การใช้ภาษาเนี่ย จะเหมาะกับเด็กคนนี้ ถ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันก็คือเส้นวาสนาจากเนินวิปริต เข้าไปค้ำหาเส้นสี วาสนาอีกเส้นหนึ่ง เด็กคนนี้เป็นเด็กดูแนวของเส้นพุธแล้วเป็นเด็กเรียนดี สนใจการเรียน คนที่มีเส้นพุธที่สวยนี่ ถ้ายิ่งแตกเยอะๆในช่วงต้นๆนี่ จะเป็นคนที่สนใจในการเล่าการเรียนตั้งแต่อายุยังน้อย สนใจด้านภาษา การต่างประเทศ การค้าการขายงานประเภทนี้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
การที่มันได้ใช้ทักษะทางคำพูดทางภาษาด้วยนั่นแหละ แนววาสนาเนี่ยก็เป็นวาสนาที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นเป็นลักษณะของเปลี่ยนแล้วมันยาวทะลุผ่านเส้นสมองขึ้นไปได้ เปลี่ยนแล้วรุ่งเรืองขึ้นนะครับ และ ดูจากเส้นพูดแล้วเป็นคนที่ไม่ได้มีความเก่ง อย่างหนึ่งอย่างเดียว มีความสามารถ 2-3 อย่างซ่อนอยู่ ในลักษณะของการทำงาน เหมาะกับการเรียนสายภาษาหรือไม่ก็สายคิดคำนวณหรือสายลักษณะของค้าขายแบบนี้นะครับ การบัญชีไม่ต้องไปเรียนหรอก แนวของเส้นสมองพอมาดูจากแนวของเส้นสมองนะ มันก็เข้าข่าย เส้นมันเป็นลักษณะต่อๆซ้อนๆซ้อนๆกันลงมา มันมาอยู่ในคล้ายๆกับมีความลึกซึ้งของเส้นสมอง เป็นเส้นสมองลึกซึ้งเข้ามาบวกเข้ามาอีกอยู่นะครับ จึงเก่งมีความเก่งมีความสามารถมีสติปัญญาที่ดี การเรียนรู้อะไรเนี่ยก็จะลึกซึ้งเข้าใจได้ดี เพราะต้นเส้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะรูปปลาด้วยเนี่ย ต้นเส้นนะครับ มีปลาด้วยเนี่ยชัดเจนเลยตัวนี้ เก่งครับ สู้ไปตามลักษณะมีสัญชาตญาณ ในการสู้ชีวิต สัญชาตญาณในลักษณะของการระวังตัวเองด้วยก็มี และเมื่อบวกกับเส้นชีวิตในตำแหน่งนี้ที่มันลากผ่านออกมาจากเนินอังคารต่ำที่ดูสูง เนินเต็มเนี่ยนะก็เรียกเป็นเด็กคนนี้เป็นคนขยัน เป็นคนใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้า เพราะการที่เส้นชีวิตมันออกจากเนินตำแหน่งนี้มันคือความสมบูรณ์ คือความกล้าด้วย แล้วก็ไม่ใช่คนใจร้อนตัดสินใจอะไรด่วนตัดสินใจด้วย เพราะมี เส้นสมองกับเส้นชีวิตติดกันนั่นแหละ ติดกับตำแหน่งที่เป็นรูปปลาจึงบอกว่าเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความใฝ่ดีใฝ่ ในลักษณะของการทำงาน ที่จะสร้างชีวิตของตนเองนะครับ จุดส่งเสริมอีกจุดหนึ่งก็คือนี่เส้นอาทิตย์นะครับ เส้นบนดวงอาทิตย์มีลักษณะเส้นผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีเส้นค้ำ ให้โอกาส ให้การสนับสนุน ในสิ่งที่เจ้าตัวทำด้วยเหมือนกัน แล้วก็ดูแล้วมันเหมือนจะเป็นเส้นซ้อนๆอยู่ใกล้ๆนี่ รายได้นี่ ดูแนวของเส้นนี่ คงไม่ใช่อย่างหนึ่งอย่างเดียวแน่ๆนะ สมองมีชั้นเชิงด้วยนี่มีเส้นแยกเส้นฉีกเส้นแยกเส้นฉีกขึ้นมา ตามลำของแนวของเส้นสมองเลย คือมือนี้นะมีข้างเดียวจริงๆอีกข้างหนึ่งมันไม่ชัด มือซ้ายที่ถ่ายมามันแสงมันมืดเกินไป แต่คุณแม่เขาจ่ายเงินมาก่อนแล้วไงผมก็เลยเอามือข้างเดียวมาดูให้ก่อนอีกข้างหนึ่งไว้ส่งส่วนตัวให้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าค้างมาเป็นอาทิตย์แล้วภาพนี้ ฐานะการสร้างฐานะนี้มันจะต้องเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลอันนี้ให้ 100% เลยนี่เพราะเส้นนี้ มันโค้งมารับกับเส้นนี้ เส้นหลักฐานเนี่ย ข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็วกมาฝั่งเนินจันทร์อีกเนี่ย อันนี้บอกเลยให้เรียนสายภาษาให้ได้นะครับ ถ้าเก่งภาษาแล้วชีวิตจะไปเดโรดเด็กคนนี้ เพียงแต่ว่าข้อเสียอย่าไปติดหล่มเรื่องความรักก็เป็นพอเพราะมันเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดก็คือในมือนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือน้องนะมือเด็กสาวนะครับ ที่เส้นมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าได้เส้นมาชัดๆอาจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ